ครับ สวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้เอารอกตัว เป็นรอกตัว top ของไดว่าเขานะครับ ตัวนี้เป็น Caldia นะครับ Caldia 2506 นะครับ เป็นรอกขนาดประมาณสักเบอร์ 3 3 4 พัน ขนาด BG 15 นะครับ โอ้โห มันนั่นจนแสงมัน <laughs> มันสะท้อนกับแสงครับ ตัวนี้ เป็นรอกสภาพใช้งานนะครับ ตัว spool ของเขาเนี่ย ไอตัว โลหะที่เคลือบมานะครับ มันหลุดละมันหลุดร่อนละแต่ spool ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ spool ตัวนี้ ออกแบบมาเพื่อน้ำหนักเบานะครับ นี่ข้างในยังสวยอยู่เลยนะครับ ครับ spool ตัวนี้เห็นเขาว่าบอกว่าเป็นโลหะ มันเบานะครับโลหะ บอกเป็นโลหะ น่าจะเป็นโลหะเคลือบมานะครับ เพื่อสร้างความแข็งแรง น้ำหนักเบา นี่ครับ spool ตื้นนะที่เอาต้องการที่เอาไปใช้พวกตกปลาหมึก ตกปลาช่อน ปลากระสูบ ปลาเก๋าอะไรเงี้ยครับ พวก ปลาล่านะครับสายนักล่า ตกตีปลอม กระพงวังก็ได้ครับ ดูเบรกกันนะครับ เบรกละเอียดครับเบรกละเอียดได้เยอะครับ ครับ เบรกหวังผลได้เลยครับ ครับรอก นี่ครับ ดีดแข็งแรงมากครับแข็งแรง ดีดเพี้ยๆเลย ตัว roller หมุนทำงานนะครับ roller ยังหมุนทำงานอยู่ ก็ริ้วรอยตัวนี้ก็มีพอสมควรนะครับ ตัว body เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะแจ้งว่าเป็นโลหะ ตัวนี้เป็น Caldia Made in Thailand ครับ มาดูหมุนกันนะครับนี่หมุนก็น้องๆกับพวกไบโอพวก ชิมาโน่พวกนี้ครับ หมุน หมุน น้องๆพวกอัลเตก้าพวกเนี้ย ลื่น smooth ดีครับ แต่ อาจจะมีเสียงแห้งๆนิดๆของ ball bearing นะครับ คือพอดีผม เอาสเปรย์ ทำความสะอาดไปฉีดแล้วผมนึกว่าเป็นสเปรย์หล่อลื่น ไปฉีดใส่เข้าไปเลยมันเลยแบบฝืดๆหอนๆ เนี่ย แต่ไม่ได้สร้างความรำคาญอะไรนะครับเดี๋ยวนะที่คิดมากแล้วจะเอาไปนะครับ เป็นรอกมือสอง อีกเสียง ครับ ก็สภาพใช้งานครับตัวนี้สภาพเอาไปใช้งานเลย นุ่มลื่น smooth ดีครับ นุ่มลื่น smooth ดีรอกไม่มีปัญหาอะไร เดินหน้าถอยหลังเป็น ball bearing กันกลับแล้วนะครับ knob ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เปิดเดินหน้าถอยหลังได้ ก็ เนี่ยฟังประมาณเสียงก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ เอาไปใช้งานได้ครับผมนี่ยังไม่หยุดเลย <laughs> ลื่น ลื่นดี นะครับเนี่ย ครับ Caldia 506 แต่ดูอย่างนี้สวยเลย ฝากไว้ครับผม